สวัสดีครับวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ 15 ธันวาคมกับผมพีระพงษ์เฉินนะครับก็ขอฝากกันด้วยครับใครที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมด้วยนะครับ เมื่อคืนนี้นะผมให้ไป2คู่ครับฝรั่งเศสอัตราต่อรองเปิดมา1เมตรให้อยู่ที่ฝรั่งเศสครับบอลชนะ2-0นะครับเมื่อคืนนี้เอ็มบัปเป้ครับโอ้โหสุดยอดมากครับผมมีเรื่องของ speed ต้นและ speed ปลายครับ กระชากนี่หาย เกือบทั้งแผงนะครับส่วนคู่ที่2รับเป็นบูคาเรสต์นะครับให้ต่ออยู่ที่ 0.5 นะครับบอลชนะ3-1ก็วินกินเต็มนะครับทั้ง2คู่เลยครับส่วนวันนี้ครับก็ตามหน้าปกยูทูบเลยครับผมหยิบยกมา2คู่เป็นบอลกระชับมิตรสโมสรครับคู่แรกเมพเพนเจอกับเวเดอร์เบรเมนนะครับส่วนคู่ที่2แอสตันวิลล่าครับจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเจอกับทางด้านบียาร์เรอัลนะครับจาก สเปนนะครับ วันนี้เนี่ยคาดว่าทั้ง2ทีมน่าจะไม่ได้เน้นอะไรกันมากมายนะครับแล้วก็ทางด้าน แอสตันเองนะครับกุนซือก็คือกุนซือเก่าของบียาร์เรอัลนะครับน่าจะรู้ไส้รู้พุงกันดีอยู่แล้วนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวมาดูคู่แรกเลยดีกว่านะผมก็คือคู่ในเวลานะครับ เที่ยงคืนตรงนะผมก็คือแวร์เดอร์เบรเมนเจอกับเมพเพนนะครับบอลคู่นี้ครับต้องย้อนไป ดูสถิติ4เกมล่าสุดที่เจอกันครับผมเป็นการเจอกันกระชับมิตรหมดเลยนะครับ เบรเมนชนะ3เสมอ1ไร้พ่ายนะครับเกมล่าสุดนี้ถล่มไป5-2ปี2016 2-0นะครับมีปี2011นะครับถล่มเมพเพนไปที่13-1นะครับโอ้โหนี่คือแน่ใจว่าเล่นบอลหรือเปล่าครับเนี่ย บอลออกสูงถึง14ลูกเลยนะครับ เจอกันเนี่ยมียังต่ำแน่นอน2ลูกนะครับ เห็นไหมครับโอกาสสูง3ลูกมีแน่นอนสำหรับบอลคู่นี้นะครับ ส่วนฟอร์มของเบรเมนนะครับในเรื่องของ5เกมล่าสุดที่ผ่านมาของพวกเขาเนี่ยชนะ3แพ้ไป2เกมเกมที่แพ้มีแพ้บาเยิร์นมิวนิกกับ6-1ในลีกครับแล้วก็มีแพ้อาร์บีไลป์ซิกด้วยครับ2-1ส่วนเกมล่าสุดครับ พวกเขาชนะทางด้านดัสมาได้ที่3-1นะครับ ก็ถือว่าเกมแรกมีอุ่นเครื่องครับทำผลงานได้ดีครับผมชนะ 3-1ถือว่าสตาร์ท ต้นมาได้ดีมากๆนะครับส่วนเกมต่อไปของพวกเขาครับเป็นเกมแรกในลีกครับหลังจากพักเบรกทีมชาติในวันที่ 22 เดือนมกราคมที่จะถึงนี้นะปี 2023 เจอโคโลนนะครับเล่นในบ้านของโคโลนด้วย ส่วนเมพเพนนะครับในสถิติ 5 เกมล่าสุดที่ผ่านมาของพวกเขานะครับในลีกเยอรมัน 3 นะ แบ่งเป็นแพ้3เสมอ2ไร้ชัยชนะนะครับผมเสมอกับซาบุเคนนะครับ 0-0 เอลเซน 0-0 นะครับแล้วก็เกมล่าสุดโดนออสนาบุกนะครับ ซัดไป 3-0 นะครับเกมนี้เป็นเกมแรกในกระชับมิตรนะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะเอาเบรเมนอยู่หรือเปล่านะครับ ในเรื่องของอัตราต่อรองนะครับของคู่นี้เปิดมาเป็นลบ 2.5 นะครับก็คือให้ต่อ2ลูกครึ่งนั่นเองนะครับ ก็เบียงมองว่าถ้าในเรื่องของแฮนดิแคปเปิดมาขนาดนี้เนี่ยผมมองว่าเบรเมนน่าจะชนะขาดได้ไม่ยากนะครับผมมองว่า2ลูกนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับรอลุ้นแค่ลูกที่3เท่านั้นเองครับส่วนในเรื่องของสูงต่ำเปิดมาที่ 4.25 นะครับผมคือ4ลูกครับ4ลูกครึ่งนั่นเองนะครับ ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมสำหรับบอลคู่นี้นะครับแต่ผมชอบในเรื่องของแฮนดิแคปหน้าบอลมากกว่านะครับผมมองว่า เบรเมนน่าจะชนะขาดได้นะครับ ส่วนเมพเพนนะครับที่ผมไปเช็คมาครับในเรื่องของผู้เล่นไม่มีใครเจ็บนะครับน่าจะอยู่ครบส่วนทางด้านเบรเมนเนี่ย เจ็บประมาณสัก 3-4 คนนะครับ ชมานูเอลนะครับเจ็บที่ เอ็นร้อยหวายนะครับแล้วก็มี เฟลิกซ์อาฟูด้วยนะครับผมที่เจ็บ เส้นเอ็นนะครับส่วนอีก2คนที่เป็นป่วยนะผมก็คือมาวินดักนะครับกับเดลคลาสมิธนะครับผมที่ป่วย2คนนะครับหลังจากนั้นก็ไม่มี นักเตะที่มีอาการบาดเจ็บหรืออะไรเลยนะครับประมาณนี้เลยครับก็บอลคู่นี้ผมยังมองว่าเบรเมนครับยังเป็นทีมที่ยังมีเหนือกว่าแล้วก็ดีกว่าครับขอฟันธงที่เบรเมนดีกว่านะครับผมก็ชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะครับส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคู่นี้นะครับเราสามารถเม้นใต้คอมเมนต์ได้เลยผมก็จะเข้ามาอ่านแล้วเข้ามาตอบแน่นอนนะครับแล้วก็ในคอมเมนต์ครับเดี๋ยวจะมี ลิงก์ ID ไลน์กลุ่ม VIP ของผมนะครับก็คลิกเข้ามาผมพูดคุยกันโดยตรงนะครับส่วนคู่ต่อไปครับมาดูคู่แอสตันวิลล่าครับเจอกับเบียร์กันบ้างครับคู่นี้น่าสนใจมากๆนะครับเตะกันในเวลาตี 3ผมไม่ได้ดูแน่ๆครับดูไม่ไหวนะครับเมื่อคืนนี้ก็นอนเกือบตี 5ครับดูคู่ฝรั่งเศสเจอกับโมร็อกโกครับโมร็อกโกเมื่อคืนนี้เล่นดีมากครับ ไม่น้อยหน้าทางด้านฝรั่งเศสเลยครับแล้วมีฝรั่งเศสมีโอกาสที่จะลงตีเสมอเยอะมากครับแต่ว่าโกโกนาเต้ครับแล้วก็ คุณเด้เนี่ยช่วยกันดีมากๆในเรื่องของเกมรับนะครับ เดี๋ยวมาดูคู่ที่2วันนี้ของเราดีกว่านะครับ ฟอร์มของแอสตันวิลล่าครับ2เกมล่าสุดในกระชับมิตรก็มีเสมอกับไบรตันครับ 2-2 ชนะเชลซี1-0ด้วยครับ เกมก่อนที่จะปิดฤดูกาลครับเป็นเกมแรกโค้ชใหม่ของพวกเขานะครับชนะแมนยู3-1นะครับ ขออภัยผมดูผิดนะครับไปกดดูตรงนี้นะครับขอดู5เกมโดยรวมดีกว่านะครับ5เกมโดยรวมนะครับกระชับมิตร3ชนะ1เสมอ1แล้วก็แพ้คาร์ดิฟไปด้วยครับ3-1นะครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างเบียริวนะครับ ก็จะลืมนะว่าวันนี้แอสตันวิลล่าเนี่ยจะเล่นในบ้านนะครับไม่ได้เล่นที่สนามกลางนะซึ่งได้เปรียบแน่นอนอยู่แล้วนะครับในเรื่องของแฟนบอลในเรื่องของ สภาพสนามและความเคยชินนะครับ เบียริว2เกมล่าสุดเนี่ยมีแพ้เฟเนร์บาเช่ด้วยนะครับ2-1ก่อนที่พวกเขาจะบุกไปชนะนะครับกาลาตาซารายที่3-4นะครับ เกมต่อไปของทางด้านเบียริวนะครับก็เจอกับนาโปลีในวันที่18ที่จะถึงนี้ครับก็ประมาณอีก 3-4 วันเท่านั้นเองนะครับ ส่วนแอสตันครับไม่มีแล้วครับเกมต่อไปพวกเขารอเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลได้เลยครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแล้วก็จะมีเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอกับวูฟแฮมตันนะครับ โปรแกรม3เกมหลังจากนี้นะครับมีแต่งานช้างนะครับสเปอร์ลิเวอร์พูลนะครับจากทางด้านแอสตันวิลล่านะครับเราจะแข่งวันที่27 ธันวาคมนี้ครับหลังจากฟุตบอลโลกจบไปนะครับ มาดูในเรื่องของแฮนดิแคปกันบ้างดีกว่านะครับแฮนดิแคปเปิดมาให้แอสตันวิลล่าเป็นต่ออยู่ที่ปปนะครับจ่าย 0.83 ก็ในเรื่องของสูงต่ำเปิดที่ 2.75 นะครับ บอลคู่นี้ แนะนำให้อยู่ที่ 2.75 นะผมเรื่องของ over under ว่าสูงต่ำที่เราเลือกกันเองนั่นครับผมก็ประมาณนี้นะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปหน้าเกมนะครับ หน้าบอลผมค่อนข้างชอบแอสตันนะถึงแม้ว่าแอสตันวิลล่าครับจะมีนักเตะเจ็บอยู่2คนนะผมก็คือเดโก้คาร์ลอสนะครับ เจ็บเป็นร้อยหวายนะครับแล้วก็ เป้คนโต้ครับบาดเจ็บที่ต้นขานะครับตั้งแต่เดือน ธันวาตั้งแต่เดือนช่วงก่อนที่จะปิด พักเบรกทีมชาตินะครับเจ็บมาตลอดตอนนี้ยังไม่ สมบูรณ์นะครับ ก็ภาพรวมเนี่ยผมยังมองว่าไบรตันแอสตันวิลล่ามันดีกว่านะครับ แล้วก็โค้ชใหม่ของพวกเขาเนี่ยเป็นโค้ชเก่าของบีอาร์เรลด้วยครับรู้ใส่รู้จริงกันอยู่แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าเกมวันนี้เนี่ยแอสตันจะมาในรูปแบบไหนนะครับ ก็หลักๆประมาณนี้ครับผมยังคอฟันธงที่สกอร์สูงนะครับแล้วก็ให้อยู่ที่แอสตันวิลล่าด้วยนะครับส่วนมิดคู่นี้เนี่ยผมจะลงให้ในกลุ่มนะครับทั้ง2คู่เลยครับผมก็จะมีคู่อื่นในกลุ่มด้วยนะครับใครที่สนใจเดี๋ยวมีไลน์ทิ้งไว้ให้นะครับแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอทุกคนโชคดีครับผมสวัสดีครับ